ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม อยู่จอมพลังอยู่แล้วครับชัดครับ ตัก หินใส่สิบล้อครับดูครับ มาแล้วมาแล้วพี่อาจารย์แย่ครับ ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงถอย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  ถอยถอยถอย ถอยหน่อยถอยหน่อยพี่ อ๋อ หนึ่งตักผ่านไป วันนี้จ้วงข้างล่างครับไม่จ้วงข้างบนครับ ฟังเสียงก็รู้ครับว่าแข็งไม่แข็งครับ ขออภัยในความสั่นนะครับ ข้าวเที่ยงยังไม่ได้ทานเลยครับสั่นหน่อยๆเนาะ ช่วงที่สองครับเต็มมุ้งจีเลยครับโอ้โห เสียงนิ่มเหมือนกันนะครับ ชัดครับ320ครับ โอ้ดินพังอยู่เลยตรงนี้ครับ ช่วงที่สามครับ บุ้ม ตักไวมากเลยครับอาจารย์แย่ครับ สิบล้อนี่ สีขาวนะครับสิบล้อซิ่งครับ ฮีโน่เมกาครับ มาอีกแล้วครับคันลงบนนะครับ ตักที่สี่ครับ โอ้โหแข็งมากเลยครับ ตักที่ห้าครับ ตักที่หกครับ โอ้ฟังเสียงก็รู้ครับ หินแข็งไม่แข็งครับแข็งมากเลยครับโอ้โหมีโหลดมีโหลดครับ ตักที่หกมาแล้ว ลง ตักที่เจ็ดครับลงข้างล่าง โอ้หินสวยมากเลยครับ โอ้โหวนวนวน โอ้โห ตักหนึ่งแล้วมั้งครับ น่าจะประมาณ8ตักครับ ปุ้ม อ๋อไปได้ ไป แล้วไปแล้ว จอดแล้วจอดแล้ว มาถอยมา ไปเลยลูกพี่ รอครับรอ อีก โอ้โหแรงมากนะครับดูครับ ทันไม่ทันครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว หมดไม่หมดหมดโอ้โห ถอนตอแล้วครับทีนี้โอ้โห แรงมากนะครับโอ้โหสบายสบายครับ โอ้โห ช็อตเด็ดครับช็อตเด็ด ก็ชันกันนะครับเนี่ยโอ้ ไปได้สบายสบายครับดูครับความชันครับ สองตักแล้ว สามตัก สี่ตักครับโอ้โหสวยมากเลยครับตรงนี้ครับ เร่งเครื่องเต็มพิกัดนะครับ เสียงเครื่องแรงมากครับแต่นิ่มนะครับ ตักแป๊บเดียวเต็มครับ 7-8 ตักนะครับ จีใหญ่ๆครับ โอ้โห จ้วงเอาจ้วงเอาครับเต็มครับ ลืมนับไปแล้วครับกี่ตักแล้วไม่รู้ 5-6 ตักแล้วนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห แข็งมากเลยครับ บึ้ม ตักหนึ่งครับ7 ตักแล้วครับ ตักนี้ครับ โอ้โหฟังเสียงก็รู้ครับ แข็งไม่แข็งครับโอ้โห อ๋อตักนี้ไปได้ ไป จวดจวดจวด ยังอยู่วะ โอ้โห โอ้โห แข็งมากเลยครับ โอ้โหเต็มบุงกี่เลยครับ ตักนี้น่าจะพอครับ ไป ไปเลยลูกพี่ โอ้โหเสียงเล้าๆครับ ดูครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พาไปดูตรงนี้ครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตรงนี้ตรงโค้งหักศอกครับขึ้นยากๆหน่อยครับ ฟังเสียงครับ รอชมตรงนี้ครับ มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้ว อืออืออือ อืออือ ไปแล้วไปแล้ว นิ่มๆเลยครับ ขึ้นแบบสบายๆครับ ไปแล้วไปแล้ว โอ้โหเสียงไม่ต้องพูดถึงครับเล้าๆครับ อ่าน ดูอาจารย์แย่ครับ ซื้อมันมาฝากครับ <laughs> เดี๋ยวเอาอาจารย์แย่ลงหน่อยสุดหล่อเดี๋ยวข้ามลงหน่อย มือแมคโครอันดับหนึ่งครับ สุดยอดครับ วันนี้จะโชว์ลีลาไหม มีตักตรงนี้นะครับ วันนั้นขึ้นตรงโน้นนะครับโอ้สูงมากเลยครับ ไม่ได้ขึ้นนะพี่ ขึ้นไหม อ๋อครับ เสียเก้า สามชาติเลย <laughs> สุดยอดครับเสียเก้าเสียเก้า มาแล้ว สามชาติลั่นลั่น ไปเลยลูกพี่ ยาวเลยยาวเลย จ้วงละจ้วงละ อีกอีกอีก อ๋อโอ้โหเสียงดังฟังชัดมากเลยครับ ดูครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหตูดกระดกเลยครับแข็งไม่แข็งดูเอาครับ สองตัก โอ้โหก้อนเบลเลอร์ครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้แข็งน่าดูนะครับปูดกระดกแล้วครับ สามตัก รถสะอาดสะอาดมากครับ รักษารถดีมากครับเสียเก้าครับดูครับ ขนาดรถวิ่งดินนะครับเนี่ยโอ้โห โอ้โห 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 สามตักครับ ตักที่สี่ โอ้โหโอ้โห ไปใกล้ไม่ได้ครับว่าจะไปถ่ายให้ดูใกล้ๆอยู่ครับไกลหน่อยครับ สี่ตัก โอ้โห แข็งมากแล้วครับ ฟังเสียงครับฟังเสียงครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหตูดกระดกนะครับ มีโหลดเลยครับ แคทนี่สู้แข็งดีจริงๆครับสุดยอดครับ เจาะแข็งนี่โอ้โห สุดยอดนะครับ มีตัก ฝุ่นมาละฝุ่นมาละ ห้าตัก โอ้โห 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 สู้แข็งสุดยอดจริงๆครับแคทเนี่ยครับ ดูครับโอ้โหเต็มมุ้งกีแล้วครับ พี่ซื้อของมาฝากอยู่กับพี่แย่นะ ซื้อของมาฝากอยู่กับพี่แย่ อยู่หน้ารถ <laughs> มัน ไปครับ ยังไม่จอด เดี๋ยวเที่ยวนึงโอเคครับ ไปพี่ ดูขึ้นบ่อครับ มาแล้วไปเป็นนี่ครับ กาโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห สามชาติลั่นๆครับ โอ้โหลื่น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  มาแล้วครับมาแล้ว เสียเก้าจัดให้ มาดูขึ้นบ่อครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว โอ้โห สุดยอดครับเสี่ยก้าวครับขอบคุณครับผมมาแล้ว ไปไปขึ้นแบบนิ่มๆครับ ดูครับดูครับ ทันไม่ทันครับ โอ้โหโอ้โหไปแล้วไปแล้วไปไป โอ้โหแรงมากเลยครับฮิโน่นะครับ โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งครับเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับสวัสดีครับ